สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับออกจาก อำเภอราษีไศลนะครับมุ่งหน้าไปยังทางอำเภอมหาชนะชัยนะครับก็จะผ่านปั๊มน้ำมันปตท.ก่อนนะครับ หลังจากที่เลยปตท.มาจะมาถึงคูโบต้าเราเจริญนะครับหรือว่าแยก ไปยังอำเภอศิลาลาดให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ เมื่อเลี้ยวซ้ายมาหมู่บ้านแรกนะครับก็คือบ้านตังนะครับ อ่าพอเลยบ้านตังมาก็จะมาถึงบ้านหัวช้างนะครับนี่คือเส้นทางที่จะไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วอีกสักครู่ก็จะมาเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายเข้ายังบ้านโนนสูงนะครับนี่เป็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านของบ้านโนนสูงนะครับ เมื่อขับมาสักครู่นะครับก็จะมาถึงวัดสุนทรวาสนะครับหรือว่ามาร์คสองโลกนี่แหละครับเป็นวัดบ้านโนนสูง ตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัดอยู่ขวามือนะครับเราก็ขับตรงไปนะครับมาเจอบริเวณสี่แยกตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายมานะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นงานนะครับเริ่มถึงแล้วนะครับนี่คือบริเวณที่จัดงานหรือว่าบริเวณที่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งเวทีนะครับมองไปไกลๆก็จะเห็นเป็นเวทีหมอลำนะครับ นี่แหละครับการเดินทางมายัง ที่ตั้งของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีแล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้ ที่วัดบ้านโนนสูง ตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับเวลาช่วงเย็นๆแล้วนะครับเวทีก็ติดตั้งไปได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใกล้ที่จะ พร้อมแล้วนะครับตอนนี้นี่ไฟแสงสีก็เริ่มติดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เวทีก็พร้อมแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง วัดบ้านโนนสูงตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
สม เอ้ยดอก
และนี่ก็คือบรรยากาศของหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสาดเสือก็มาจองกันเริ่มที่จะเต็มแล้วนะครับตอนนี้ บริเวณหน้าเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมากันแล้วนะครับเต็มแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงนะครับคืนนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วัดบ้านโนนสูงตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
หาฝันเมารถมา ส่ง